โอ้ยกะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สุขสุขคนบรรยากาศตอนเศร้าพี่น้องเลยผมก็ยังบรบงนนิวีพี่น้องหน้าด้วยล่างยู่ตูปพี่น้องอยู่เพื่อนครัวมีแต่มองมีแต่โรบแต่ใจอะไรพี่น้องเลยเดี๋ยวคือมีแต่ตอกเดี๋ยวไปซั่งอะไรมิคือมีควรแหละพี่น้องเพคนเอา ไปชางไหวเลยหลายอย่างกำลงังป้ปงปลาปลาทึมไปใส่มงองทางส่ยเลี่น้อยไปใส่มองได้แต่พอกินเน,ะนาะน้ำมันขึ้นลายแลย้วโบมีบนใส่น้ำฝนตกลายอะไน้ำม,มากบ่ม,มีบนใส่มันปลาลายใส่มองไ่ได้บบคืองามเล้งบบอึดบนใส่มองกลังปีงปลาแล้วก็พุ่งก็ได้อยู่น้อยหนึ่งพอเฉล็่น้อยใส่ใส่ใส ในนานี่ยแหละกัพี่น้องในลุมเพื่อนนี่แหละแต่พอได้กินอยู่พี่น้องกุ้งหลายรอะไอยู่มันหยุบหยุบอยู่มันทักมันก็เข่าเนาะมัประทานลุงเนาะสะดุ้งตึกกระได้นิโนงกรหลายะไรอันคือดึงเงี้ยงมาได้ไม่ห่างพอดาถึงสบายดีสบายดีตอนเศร้าๆม้าถึงปิ้งปลาได้ไปซองปิ้งน้องพอได้กิน เพื่อนครัวจะวันนอกวันนาอะไรเลยพี่น้องนั่งคืนไม่นั่งต่างๆถ้าก็นั่งตั้งพิงไผ่คนตกลินพี่น้องเลยแต่เศร้าๆฝนตกมาถึงปิงป่าฝนตกเต้เศร้าหูเศร้าเต้มาทักแจ้งมาเลยมาบ้านพี่น้องเลยม่หวหัวอยู่ทางสวรรค์กระตุกอยู่บ่ อันนี้เนี่นตกพี่น้องเครื่องคือธรรมพัชรพผืนในภูเทาผืนกระว่ายเบิด์ตเลยพี่น้องยักษ์กระสอบไปซังนี่หลายอย่างอยากเบิดแล้วแต่กี้ตอกลไรเต็มนี่แต่ตอกนี่คือนะท่้งตอกทั้งกระสอบไปช่างเลรื่องคือเรื่องควรเผืนไพดังไพลายปวดไปเบิดมันแต่หึงในไส่หลอกใส่ผืน สมันปลาญ่อยลงมากกว่าดูนในนี่เลยพี่น้องคนตกกะใส่มองมองกะหลายตอนอยู่นะนเฮือน,น,นโอยนะกันพอจะกู้มาใส่เซ่กับตัวมองกันอยู่ในเฮือนก็นมีตอนนึงบัตรถึมไปใส่ไว้จีเซ่กับตอนนึงกระทวงปลาขึ้นเซ่พี่น้องปลาได้ปลาหลายปลาตก มอง,งอันนี้เต็มต้องขึ้นมาบ่ได้แอมเอมเจลเห็นยังปิป้งปลาปลาซสพี่น้องปลาปิ้งปลาซเกสพเกลือแล้วกะปิ้งจะมีจะมีหีบและะ้วกะตามเจลพี่น้องเลยแซ่บปลาปิ้งปลาห่อนๆปลาซสปลามันๆ ใส่มองมาใหม่ๆแล้วก็ปิ้งนู่นปลาไม่น้ำรายไม่น้ำซีบังไฟพี่น้องเลยกุ้งกุ้งกับใส่ไส่ดั้มล้างสองลังนี่พี่นงเลยกุ้งลูกเป็นปลาใส่ไส่ประมาณสองลังนี่แหละพอเท่าไอเทียวเป็นผู้ใส่ กินเศ้ามื้อนี้พี่น้องอ่านเศ้ามื้อนี้นะมีกุง้งอ่ามีจีบไปเจ็บเลยลูกเลยกุ้งกระปิ้งปลาพี่น้องคันดิอาหารบ้านเฮาอ่านได้อ,ไดอ่าได้ตามมาสะ,ะพอได้อยู่ได้กินพอได้ซื<ล>้อพนไดเพื่อนสิคก้าเอาบปกุ้งด้วยแล้วสิคก้อยกุ้งนี่แหละก้อยเอาดีกว่าก้อยนะน้ำอย่างแซ่บก้อยเอาก็ได้ ตกะได้ทิวขึ้นง,ง่อยนี่ไงแล้วเป็นน้องทงมา,น,งงมาน,น้องทงกับผมมาน้ำน้องเสร็มน้อยเป็นอยากมาอยู่เทือนาเทือนาเอาเงินซื้อมาเดืนอนวอเดือนวันเงินเดือนวอเดอก <c oughs> ได้เงินเดือนแล้วเพิ่นสิมาเติมีเงินเติมน้ำมันแล้วเพิ่นกลับมาขันเพิ่นสิได้มาจ็กมือ่อเทือนเมื่อนี่เทอนนี่เพิน่นเมื่อบ้านพอเทา่า ปีติมึงดูมันใหม่ละบ่ยังจำทานามันแล้วใส่ทัใส่ทานน้อยๆน่นีน่แหลยโคยทางไปมันโดนแล้ว,ลวนี่ะยังเลยเอ้าหิมซะนั่นน่ะเที่ยวเอาลุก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 ทำอิดมาบา้านว่าชีไดเมื่อวัยแบบนี้กะมาเลยกะอยู่สกอนพี่น้องเลยใกล้ซีฮอดบุญห่อเขาวจังสิเมือ่อเมื่อเห็ดอยู่พุ่น เม่เชเล็มน้อยเพื่อนทิดพี่อยู่เพื่อนนี่แหละเกลือเป็ดเกลือหมูแล้วนราเกลูกี่ข้อพอแล้วไปเกลือหมูพนตกหลังขันย่างไปยันชชายดือนเพื่อนอะลรจังสีเมื่อพี่น้องไปประนางกับประสักโคยเบืงเฮือนให้กังวิน้าก็มีอยู่ในตู้ ก็อ้โดนเติมแล้วก็ไ้นไอชิบก็ตัวคยเดียกันเลยเปิงปลาแล้วปเลยป็งปลาปงปลา บ่าวทิมบ้นนานนาซ่องเพิ่นยังคาอยู่พี่เนะ <laughs> าะ <laughs> <า>ยื่น<า>ยืน<า>อุทอนไปเลยเธอหนึ่งก็ยังบูพานเนาะเ <c oughs> พิ่นว่าคลิปนะมันเนื้อหามันซ้ำเอาเนื้อหากลับมาใส่ใหม่เพิ่งเขียนส่งมาบอกแต่ว่ามันโบมันบ่ไร้สัมเฮ็ดอันเฮ็ดอันเฮ็ด เอไอเอไพิ่นอเอไอบ้าหรือเอไอเอไอยูทูก้อยเอาพี่ปลปแล้วก่อนเอไพิ่น้อตรวจอบทิศอ่าพี่น้องเลยจะเทมันก็บรพิษดากคลิปนะคลิปที่นั้นละหลบไปแล้วพื่นใหายืนอธิบายตอนนี้ยืนอุทธรณ์มิตเนี่ยพห้นาย่ลิง ลิงของคลิปทีทีพิษกดนั่นแหละแต่ว่าคลิปนั้นผนวกของแล้วแต่ผมไม่ลิงมันแหละบันนี้ก็เลยเป็นให้ส่งส่งมาให้อันฮัดคลิปบันนี้ฮัดคลิปอธิบายยืนยันตัวตนนั่นนะพี่น้องว่าว่าซื้อ,อยังแล้วกะ็เปะลิงส่งน้ำใส่คลิปนั่นเลยก็และะ้วเอาใส่นี่มันก็มุ่งมลภาวะแล้วแล้วก็เอา ให้อธิบายว่าเหตุคลิปเกี่ยวกับอยังให้ถ่ายละเอียดเอาอย่างตัดโตหรือว่าให้ว่าเป็นภาษาไทยวันนี้ให้ว่าภาษาไทยนั่นกับเบย์ยักษงปนัยนพนงว่าวแบบภาษากลางน,นะภาษาอีสานได้เนาะสวัสดีครับผมมาดิม,มันนาพัว่าโตไปสิ ยุบมาเป็นทิดติดปลายและเว่ยมีจะคลิปจังมันป่ได้ถ่ายคลิปเป็นทิดเลยพี่น้องเลยมันมีปัญหาอะไรกัยังสีเกยอยู่แล้วก็ไฮไซอีกั่งหลายอย่างในคลิปนะลคลิปน่ะประมาณสี่ห้านาทีนี่แหละเพื่อนห้ถ่ายนะพี่น้องเลยอย่าล้มสิจ้าย้ำออนะแม่ล้มไหนล้มโลดตามมาเที่ยวนี่ฮะตะลินพีดนะเที่ยวพีน เรืองน,นู้นเป็นอะไรอ้ยฮะกะเลืองใส่ไปใส่ธรรมดาใส่บริสยายไม่หิไม่เนี้แบบาาาเยแบบเล็กปิ้งแบบธรรมชาติไปเลยเล็กปิ้งมันบุนคัลนะเล็กปิ้งมันนะมันดำพัดมันก็ดำพี่เขาเนาะเล็กปิ้งคือใส่แบบนี้แหละธรรมชาติแซ่บดี ยุดจ้าว้ายว้ายเดี๋ยวนี้โอเคกันต่อไปกว่าจะเสร็จผ่านกดแล้วพยังผ่านมันมันกวดโฉบ่าพิดกดนให้มันได้พิดแล้วมันถึงได้กันหลบมองเลยตอนสามเดือนพูดยังวิดพ<อ>ันถ่ายมันเบิอดอสามเดือนพูดยังถึงสิได้กันโอเคค้กันหึง น้าป้าให้ไปหอดสามเดือนแล้วก็วิตตีมันจะจักเลยมันเคยใสย่มันเคยลิน้นเอา้าคงเรื<ม>่อง<ม>นี้ได้แต่ก,กินถ้าวิตต้นไถ่ถ้าวิตบะฮูมันพิษอยู่พิษก่อนสีช่างไล่ได้นะลบก่อนสีช่างไล่ได้ได้นี่สามเดือนแล้วมันวิตเก้าสิบวันนะมันเลยเป็นวิตแล้วมันกับบมีอันนี้นทากระลุนบ,บางเดือนทรงเดือนก่อนสีช่างไล่ได้ได้นี่เลยมันก็เลยยังค้างอยู่ ตรงเลยมันพิษชงแซมอันมันขึ้นแดงพิษละไรหลอกหอกมันแต่หึงแล้วมันก็เลยวิษนี่คันป้าไหวกับแซมเดือนเพื่อโนเคได้ไหวกันบ่ฮอดบ่าคันคันอธิบายอันนี้ให้ค่ะแจ่มฮ่าไม่ลินหีืยังเทียวนี่ยก็เจ้าเห็ดประมาณมือปลายสองมือหนึ่งเพลินกับปนหายแหละเพราะว่ามันมีคลิปเฮามันโมเมนต์คลิปสายดำเด็ดเป็นคลิปผู้เจ้าแต่มันกวดสอบพิษซื่อๆจะคลิปมาเองเฮาบวันนี้ เวไว้อาคิปคนอื่นมาลงใส่ความหมายเพื่อนเป็ AI, เพื่อนสีเข้าใจพิดว่าไปา็นตัดเอาคลิปทางอื่นมาลงว่าเอาคิปคนอื่นมาลงน,นะนะเทวเห็นยังดื้อเธ้ได้ผู้ผัลินตาเต้ตไป <c oughs> อย่าลินกว่าลูกที่นบัญชียากเข้าเลฮ่าาหาหา่าหญ้า,า,ามันเปื่อน แล้วน like like to <Yeah. S 2> ้อยกับป้าผลิตเลยที่เปลน่างมี่น้องเพืชนสิให้ไม่ได้เห็ดยังเลยกันปะจิ้มขี้เถ้าก็ยังเนาะจิ้มขี้เถ้าไผ่โมีพญาต์ลายไปเลยเดอกยขี้เถ้ามันมันสะอาดขี้เถ้าเอาเขาตะแคงมาตะกี้ใครยังเอาไปเห็ดอันเป็นร่างถวยเนาะขี้เถ้าไปใส่กกไม้เป็นพุ่นก็ได้ขี้ดินก็มีพญาติคือกันเพื่อทต่เลยเนาะ ลินต้องมาติเดีกน่อยตะกองพื้นมันหเซงเป็นครัวเป็นอะไรจุจ๊จ้าสบายดีนะคะอมือเธอมือตะ, <laughs> ะกัติุกนะา่่าไมะกัติุกเ <laughs> ห้แสดงน่อย นั่งมานั่งเบิ่งมานั่งลินน้ำลูกชายลาวพี่น้องลูกชายลาวนี่ลูกชายลาวลงไปลินน้ำเอื้อยสองสามมือหนึ่งพันใกล้ชิซุกแล้วพี่น้องอลไรกับก้อยกุ้งก้อยน้ำปลาปูก้อยเอาถึงมาก้อยอยากกินก้อยกุ้งก้อยกุ้งน้องสาวอ้าย่าย่าย่าอ๋อมันสิซุกอันก็ยากขึ้นขึ้น ยิงปลากกใกล้สิซุกเลยพี่น้องมิตรใส่ชีโค้ยกุ้งอันนี้โหจะพาดชาเล็บน้อย <c oughs> ขอโทษขออภัยนู้นได้เพี่น้องเลยครับตอนเศร้าพี่น้องเลยอันนี้ยาลินดื้อละกว่าใกล้สิซุกเลยพี่น้องปลาก,ก็เริ่มเดือ้อยห้อยอยู่แหลยใลส่ชีโค้ยกุง้งโตแล้วพี่น้องบบดน,นี้ทางนั้นก็มิตรไฮปลาแดกพี่นอ้องเลยดังแล้วกระถางดังเม่ใส่เครื่องใส่ของเพค่กใส่น้ำใส่ไนท์เลสบายนี่บ<ช>น ประสบสบายปิ้นปะเดะให้ปะเดะปูทางหน้ากับปะเดะให้ปะเดะพี่น้องให้ปะเดงเมย์าเลมน้ยภาษาบ้านอกอากหน้าอะไซบไว้ซบไววยันวิงวันเขาซบปวดไว้ถึงถึงเอาอันอัดถึงเอาอันนี้ซบซบไว้สำหรับลิปนี่ชาเลมน้อยกับซิลิโคลาเพพี่น้องไปก่อนเดออบรรยากาศอยู่บ้านสาเลมน้ยกี่น้องเบิ่งกับพื้นตะไคร้บ้านเฮาเเลย ลุงตุงนั่งเนี่ยนี่แหละพี่น้องทั่ววันนี้ปู่ยังไม่ได้ขี่ดินนะไม่ได้ขี่ดินล้วนเนี่ย <c oughs> สำหรับคลิปนี้สำหรับเรายกล้จะได้โคจบคลิปเพียงเท่านี้น,นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพคกันใหม่พี่น้องโดยสำหรับคลิปนี้สำหรัขอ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 บเราแต่โคกราบวสบายดี